สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูเราปลูกยางพารานะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชม พอการปลูกยางพาราที่จังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชม ต้นยางเล็ก ๆ แบบนี้ครับ ประมาณไม่ถึงปีครับ เราปลูกเมื่อเดือน พฤษภานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาดูครับว่า เราก็สามารถที่จะปลูกพืช อย่างอื่นได้ด้วยครับนี่ก็จะเป็นฟักนะครับ อ่าจะเป็นพวกต้นฟักนะครับท่านผู้ชม อ่าช่วงฤดูแล้งนี่เราไม่จำเป็นต้องตัด หญ้าก็ได้ครับ เนี่ยไม่ไม่ต้องตัดครับท่านผู้ชม เพราะว่าหญ้ายังต้นหญ้ายังไงเขาก็จะคุมดินไว้ครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เดือนวันที่สิบ วันที่สิบพฤศจิกาหกสี่นะครับนี่เราปลูกแบบนี้ครับ เราก็ปล่อยเขาไว้ก่อนครับ ต้นหญ้าเราไม่ตัดครับเพราะให้คุมดินเพราะว่าโดนน้ำหมอกน้ำอะไรที่ลงลงมาเขา จะให้แผ่นดินเขาชุ่มชื้นนะครับ อย่างอีกโซนนู้นก็ กำลังใช้แมคโครนะครับ บุกเบิกอยู่ครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็ดูดูแล้วก็ประมาณสักสามสิบไร่ได้ครับ อาจารย์ที่บุกเบิกตรงนั้นก็ยังน่าจะเป็นปีน่าจะเป็นพฤษภาหน้านะครับท่านผู้ชม พฤษภาที่จะถึงนี่นะครับตอนนี้ไม่ได้แล้วครับเพราะมันไม่มีฝนแล้วครับที่จังหวัดน่านนะครับ อันนี้ก็ ต้นเล็กๆพวกนี้ก็ไม่กี่เดือนแล้วครับ ไอ้ต้นนี้ก็ไม่กี่เดือนครับ ก็ถือว่าให้เขารอดตายรอดอ่าฤดูแล้งนี้ได้ก็ประสบผลสำเร็จแล้วครับ แต่ถ้าอ่าต้นยางแบบนี้ครับ เขาทนแล้งมากครับท่านผู้ชม ฤดูฤดูแล้งเราไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้ครับท่านผู้ชม ไม่ต้องรดครับ เขาอยู่ได้สบายแล้วครับ แต่เราก็ต้องให้ ต้นหญ้าขึ้นรกแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะครับ จนกว่าจะเข้าฤดูฝนเราก็ค่อยมาให้ ใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัดเอานะครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะลำลา ท่านผู้ชมไปก่อนครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์ และก็กระดิ่งติดตามครับสำหรับบรรยากาศ ในการทำสวนยาง ของจังหวัดน่านบ้านเฮาครับบ๊ายบายครับ